สวัสดีครับ วันนี้จะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องที่ประชุมในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ ผมขอสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องวิกฤตการณ์ที่เข้ามาในช่วงนี้นะครับ ว่าโควิดเข้ามามีผลกระทบต่อการฝึกภาคสนาม และการเลื่อนระดับชั้นปียังไงครับ
สำหรับ การระบาดรอบใหม่ของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ ทางหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนนะครับก็ได้ตระหนักถึงความสำคัญของปัญหานะครับ จึงได้กำหนดให้ศูนย์ฝึกหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารนะครับทั้ง สามสิบสี่ หน่วยทั่วประเทศไทยนะครับรวมถึงหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบหก ด้วยนะครับ ให้ปรับการเรียนการสอนนะครับจากเดิมจะเป็นการฝึกภาคสนามนะครับ บริเวณพื้นที่ฝึกที่กำหนดนะครับปรับเป็นจัดการเรียนการสอน ออนไลน์แทนนะครับโดย ให้หน่วยเนี่ยไปผลิตสื่อ การสอนนะครับไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งนะครับหรือว่าเป็นวิดีทัศน์นะครับภาพเคลื่อนไหวอะไรต่างๆนะครับเพื่อให้นักเรียน ที่ถูกกำหนดนะครับให้เข้ารับการเรียนการสอนภาคสนาม นะครับในชั้นปีที่สองและชั้นปีที่สาม นะครับได้เข้าใจและก็เห็นภาพการฝึกภาคสนามนะครับโดยความยาวของเนื้อหาเนี่ยกำหนดไว้ไม่เกินสี่ชั่วโมงนะครับทั้งนี้ก็ แล้วแต่หน่วยว่าจะจัดเนื้อหาอย่างไรนะครับโดย เมื่อทำการเรียนการสอนเสร็จนะครับก็จะมีการประเมินผลนะครับ ซึ่งจะ ไม่ส่งผลกระทบนะครับในการเลื่อนชั้นปี ของนักศึกษาวิทยาทหารนะครับเมื่อผ่านการเรียนการสอนระบบออนไลน์เรียบร้อยนะครับมีการประเมินผลเรียบร้อยนะครับนักเรียนก็สามารถเลื่อนชั้นปีได้นะครับสำหรับ ชั้นปีที่สามก็จะน่าเสียดายนิดนึงก็คือ นักเรียนก็จะจบการศึกษาไปนะครับโดยที่ ไม่ได้ มีโอกาสมาฝึกภาคสนาม แล้วนะครับยกเว้นนักเรียนเข้ารับการศึกษาต่อในชั้นปีที่สี่หรือห้านะครับต่อไป นักเรียนก็จะมีโอกาสครั้งหนึ่งนะครับลักษณะ
แล้วเรื่องโครงการทหารสานฝันกับการสอบ เตรียมทหารเฉพาะกลุ่มเป็นยังไงบ้างครับ
เอาเรื่องแรกก่อนเนาะโครงการทหารสานฝันนะครับก็เป็นนโยบายของท่านแม่ทัพภาคที่สองนะครับพลโทธเนศวงศ์ชอุ่มนะครับในการที่จะ สร้างแรงบันดาลใจนะครับให้กับน้องๆนักเรียนนักศึกษาทั่วไปนะครับไม่จำกัดอยู่เฉพาะนักศึกษาวิทยาทหารนะครับได้มีโอกาสสร้างแรงบันดาลใจสร้าง แรงผลักดันให้กับตัวเองนะครับโดย จะแบ่ง นะครับกิจกรรมออกเป็นสามขั้นลำดับใหญ่ๆนะครับขั้นที่หนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการมอบทุนการศึกษานะครับโดย นะครับให้หน่วยฝึกศูนย์ฝึกนะครับ เป็นหนึ่งในตัวแทนของหน่วยนะครับที่มามอบ ให้กับ นักเรียนนักศึกษาที่ที่ได้รับการคัดเลือกแล้วนะครับ จำนวน ห้าถึงสิบ ทุนนะครับแล้วแต่ขนาดของโรงเรียนนะครับโดยวันนี้ของทางสารคามพิทก็ได้รับจำนวนห้าทุน ครับ พอผ่านขั้นที่หนึ่งไปแล้วก็คือการมอบทุนการศึกษานะครับขั้นที่สองก็จะเป็นเรื่องของการ การพูดสร้างแรงบันดาลใจนะครับนักเรียนได้รับความรู้แล้วนะครับนักเรียนก็ต้องได้รับการ สร้างแรงบันดาลใจต่อเนื่องนะครับโดยนักพูด หรือบุคคลที่มีชื่อเสียงนะครับเช่น คุณหมอภาคโลหารชุนนะครับที่เป็นทีมช่วยหมูป่าอะคาเดมี่นะครับหรือ นักมวยที่มีชื่อเสียงอย่างพี่บัวขาว นะครับบัญชาเมฆแรงต่างนะครับซึ่งทางหน่วยเนี่ยยังอยู่ในขั้นพิจารณาอยู่ว่านะครับจะหาใครนะครับที่เหมาะสมในการมาจัด Inspiration Talk ให้กับน้องๆนะครับสร้างแรงบันดาลใจ ไม่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นทหารอย่างเดียวนะครับก็คือ สร้างแรงบันดาลใจในชีวิตในการเรียนการสอนในระดับ ที่สูงขึ้นนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับ สานฝันสู่ทำเนียบนะครับนักเรียนจะได้มีโอกาส ได้ไปทัศนศึกษานะครับในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสนะครับก็จะได้มีโอกาสพบปะ ท่านนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ ส่วนในเรื่องของการสมัครเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารครับ ในส่วนของโรงเรียนร้อยพระจุลจอมเกล้าครับก็เป็นนโยบายของท่านผู้บัญชาการทหารบกนะครับพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้นะครับ ในการมอบ โควต้าพิเศษนะครับแบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับกลุ่มที่หนึ่งก็คือให้ ทุกจังหวัดของประเทศไทยนะครับจังหวัดละหนึ่งหนึ่งนายหนึ่งคนนะครับ ปัจจุบันก็ยังประชาสัมพันธ์อยู่นะครับให้น้องๆได้เข้ามาสมัครกันนะครับผ่าน ระบบออนไลน์นะครับจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมนี้นะครับยอดยังน้อยอยู่นะครับอย่าง สารคามเองก็อยู่ที่สามสิบเจ็ดคนนะครับสามสิบเจ็ดคนซึ่งเป็นโอกาสดีมากๆนะครับเพราะว่า ยอดแคนดิเดตผู้เข้าแข่งขันเนี่ยน้อยนะครับนักเรียนจะได้มีโอกาส นะเข้าเป็น นักเรียนเตรียมทหาร นักเรียนในร้อยนะครับส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นโควต้าของพื้นที่พิเศษนะครับซึ่งทางสารคามเราเนี่ยไม่มีนะครับในหน่วยที่รับผิดชอบอยู่ก็จะมีของที่บุรีรัมย์นะครับที่ อำเภอโนนดินแดงตำบลลำนางรองนะครับปัจจุบันยอดสมัครก็อยู่ที่เก้านายก็ยังไงก็ยังมีเวลาอยู่นะครับก็ขอเชิญชวนให้มา สมัครเพิ่มเติมกันนะครับถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมนี้ครับ
ครับขอบคุณครับ ก็ได้รับรายละเอียดทั้งหมดไปแล้วนะครับ ใครที่สนใจจะสอบเตรียมทหารนะครับ ก็ ไปสมัครได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ